สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ channel ลองดูซี่ by Pacho channel ที่จะนำพาทุกคนไปสู่ความสนุกความฟินกับ Series และภาพยนตร์เกาหลีหลากหลายแนวที่ไม่ควรพลาด รวมไปถึงการอัปเดตแวดวง Series เรื่องใหม่ที่จะทำให้คุณไม่ตกเทรนด์ค่ะ วันนี้มาพบกับ Series เรื่องใหม่ประจำเดือนมิถุนายนเป็นเรื่องที่ แปด กันแล้วนะคะสำหรับใน อี พี นี้จะเป็นการกลับมาเอาใจแฟนๆสาวก Series แนววายหรือ Boylove นั่นเองค่ะ พอช่วงนี้ที่เกาหลีเริ่มกล้าจะสร้างสรรค์และผลิตผลงาน Series แนวนี้ออกมาเยอะมากขึ้นแล้ว ใครที่ชื่นชอบการจิ้นจะได้ฟินกันไปแบบเต็มๆเลยค่ะ โดยในเรื่องนี้มีนักแสดงหนุ่มหน้าใหม่หลายคนด้วยกันมารับบทนำของเรื่อง แค่เห็นรูปหนุ่มๆเราก็อดใจที่จะฟินกันไม่ไหวแล้วใช่ไหมล่ะ นี่คือสวรรค์ของหนุ่มและสาววายของจริง ว่าแต่จะเป็นเรื่องราวแบบไหนนั้นไปติดตามรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ Let's see Series เรื่องนี้มีชื่อว่า Light On Me แนวของเรื่องคือ Boy Love มิตรภาพ โรแมนติก และชีวิตวัยรุ่นค่ะ ก่อนอื่นเราไปฟังเรื่องย่อกันก่อนนะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนักเรียนมัธยมปลายชายคนหนึ่งที่มีความบกพร่องทางด้านการเข้าหาสังคม ทำให้เขานั้นไม่มีเพื่อนเลยแม้แต่คนเดียว เขาใช้ชีวิตในโรงเรียนด้วยตัวคนเดียวมาโดยตลอด จนวันหนึ่งเขาได้กลับมาตั้งคำถามให้กับตัวเอง และไปปรึกษาอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า เขาไม่อยากใช้ชีวิตแบบไม่มีเพื่อนอีกต่อไปแล้ว แต่ปัญหาของเขาคือ เขาจะเริ่มต้นเข้าหาเพื่อนใหม่ได้อย่างไร อาจารย์จึงแนะนำให้เขาเข้าร่วมงานสภานักเรียนของโรงเรียนนั่นเองค่ะ ที่นั่นทำให้เขาได้พบกับประธานนักเรียนและสมาชิกสภานักเรียนว่าที่เพื่อนใหม่ทั้งหมดสามคน ซึ่งในสามคนนี้มีบุคลิกไม่เหมือนกันเลย มีทั้งคนที่ยินดีต้อนรับและไม่ยินดีต้อนรับ เขาจะต้องพิสูจน์ตัวเองทำให้เพื่อนๆยอมรับให้ได้ว่าเขานั้นเหมาะสมที่จะเป็นสมาชิกคนใหม่ของสภานักเรียน แต่สิ่งที่สร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับเขามากกว่าการหาเพื่อนใหม่ในที่แห่งนี้นั่นก็คือหนึ่งในสามคนนี้มีคนใดคนหนึ่งเป็นรักแรกของเขาด้วย สุดท้ายเรื่องราวทั้งหมดจะลงเอยแบบใดเราไปรอรับชมพร้อมกันได้ใน Series เลยค่ะสำหรับนักแสดงนำของ Series เรื่องนี้นะคะ คนที่หนึ่งค่ะ อีเซออน และบทนายเอกของเรื่อง นักเรียนมัธยมปลายที่มีความบกพร่องทางด้านการเข้าหาสังคม ทำให้เขาใช้ชีวิตในโรงเรียนด้วยตัวคนเดียวมาโดยตลอด ไม่เคยมีเพื่อน จนวันหนึ่งเขาอยากจะมีเพื่อนให้ได้ จึงไปปรึกษากับอาจารย์ ซึ่งอาจารย์ได้แนะนำให้เขาไปหาเพื่อนใหม่โดยการเข้าไปเป็นสมาชิกในสภานักเรียนของโรงเรียนค่ะคนที่สองค่ะ คังยูซอก รับบทรองประธานสภานักเรียนที่เย็นชา และเป็นคนที่ไม่เห็นด้วยมากที่สุด ที่จะรับนายเอกเข้ามาร่วมเป็นสมาชิกคนใหม่ของสภานักเรียนค่ะ คนที่สามนะคะ เชชันอี รับบทประธานสภานักเรียน เขาเป็นคนที่ฉลาดคนหนึ่ง ถือว่าเป็นหัวกะทิของโรงเรียน นอกจากนี้เขายังเป็นคนที่ใจดีและอบอุ่น เขายินดีต้อนรับนายเอกเข้าร่วมเป็นสมาชิกใหม่ของสภานักเรียนค่ะคนที่สี่นะคะ โกอูจิน รับบทหัวหน้าฝ่ายอาสาสมัครของสภานักเรียน เขาเป็นคนขี้เล่น ร่าเริง คอยสร้างสีสันและเสียงหัวเราะให้กับสมาชิกในสภานักเรียนค่ะ Series เรื่องนี้รีเมคมาจากเกมแนว Boylove ในชื่อเดียวกัน ก่อนที่จะถูกดัดแปลงมาเป็นเวอร์ชันเว็บตูนอีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งถือว่าเป็น Series เรื่องหนึ่งที่มีถึง สาม แพลตฟอร์มด้วยกัน นั่นก็คือ Series เว็บตูน และเกมค่ะ เป็นที่แน่นอนว่าแฟนๆ ทั้งเวอร์ชันเกม เวอร์ชันเว็บตูนต้องตั้งตารอคอยและคาดหวังกับเวอร์ชัน Series ไม่มากก็น้อยนะคะ จากเคมีของนักแสดงที่เราได้ดูผ่านทีเซอร์ไปนั้น จะเห็นได้ว่ามีความเข้ากันเป็นอย่างดี ฟินจิ้นขั้นสุดแน่นอน แฟนๆ คงคอยเอาใจช่วยนายเอกของเรื่องให้พิสูจน์ตัวเอง ในการเข้าหาสังคม และมีเพื่อนใหม่ให้ได้ จะต้องฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวตนของเขาเอง สมาชิกในสภานักเรียนด้วยกัน หรือคนอื่นๆที่เป็นปัจจัยภายนอกที่นายเอกควบคุมไม่ได้อีก ไหนจะมีเรื่องราวความรักครั้งแรกเกิดขึ้นกับนายเอก สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆที่ดูอยู่ได้ลุ้นไปพร้อมๆกันกับตัวนายเอกของเรื่องด้วย นี่คือเสน่ห์ของเรื่องนี้นะคะ ปกติแล้วเราจะรู้ชัดเจนไปเลยว่าคนไหนคือพระเอกกับนายเอก แต่เรื่องนี้เรายังไม่รู้เลยว่าใครคือพระเอก คงต้องไปหาคำตอบจากใน Series แล้วล่ะค่ะ สำหรับนักแสดงนำของเรื่องมีหนุ่มอยู่สองคนที่เคยเข้าร่วมรายการแข่งขัน Survivor ค้นหาบอยแบนด์หน้าใหม่ประดับวงการ Kpop มาแล้วนะคะ หนึ่งในนั้นก็คืออีเซออน เขาเคยเข้าร่วมรายการ Produce หนึ่งศูนย์หนึ่ง Season สอง มาก่อน ในชื่อยุนยองบิน แต่สุดท้ายเขาก็ไม่สามารถเดบิวต์ได้ จึงเบนเข็มมาทางด้านการแสดงแทนค่ะ อีกหนึ่งหนุ่มคือเทรชานอี เขาเคยเข้าร่วมรายการ Mnet Boy ยี่สิบสี่ มาก่อน เช่นกันนะคะ ก่อนที่จะผันตัวมารับงานแสดง ทำให้เขาทั้งสองคนมีทักษะความสามารถรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นนักร้อง นักเต้น นักแสดง ครบครันเลยทีเดียวค่ะ สุดท้ายแล้วนายเอกของเราจะสามารถหาเพื่อนใหม่ได้ไหม และใครในสภานักเรียนจะเป็นรักแรกของเขา ไปติดตามเรื่องราวแสนโรแมนติกชวนฟินจิ้นกระจายกันได้ทุกวันอังคารและวันพฤหัส ทางแอปพลิเคชัน WeTV On Air อี พี หนึ่ง ในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่จะถึงนี้ มีทั้งสิ้น สิบหก อี พี อี พี ละประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีที่จำนวน อี พี และเวลาที่ On Air มีมากขึ้นกว่าแต่ก่อน ปกติเรื่องก่อนหน้านี้จะมีประมาณ แปดถึงเก้า อี พี และความยาวต่อ อี พี นั้นอยู่ที่ประมาณ สิบ นาทีเท่านั้นค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของ อี พี นี้แล้วนะคะ ถ้าดู Series จบแล้วไม่รู้จะดูเรื่องไหนต่อ อย่าลืม Channel ลองดูซี่ by Pacho นะคะ คัดสรร Series ดีๆส่งถึงมือคุณและอัปเดตซีรี่ย์เกาหลีใหม่ๆให้ทุกคนไม่ตกเทรนด์ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่ง กรุ้งกิ้งกุ้งกริ้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชม การกดติดตามและคอมเมนต์นะคะ สำหรับใครที่มีข้อมูลเกี่ยวกับ Series อยากจะแชร์อยากจะบอกต่อมาเม้นคุยกันกับป้าใต้ล่างได้เลยค่ะ วันนี้ป้าขอลาไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ